ลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 กลางเดือนไปแล้วเงินดีมากเจรจาพาร่ำรวย แถมมีนาลีอุปถัมภ์เลขบ้านเลขรถกลับมาออกอีกได้งานใหญ่และปังมาก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวจรจะส่งผลเช่นไรกันบ้างนะครับและแน่นอนครับอาจารย์จะดูให้ครบทั้ง7เรื่องเลยนะครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนวางแผนก่อนกันได้เลยและท้ายคลิปจะมีเลขมงคลนำโชคด้วยนะครับตรงนี้ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่ตัวเรากันก่อนเลย ตัวเราก็คือดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับช่วงตั้งแต่ที่ฟังอยู่นี่เลยนะครับจนถึงวันที่13กุมภาพันธ์ครับ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ครับในภพอริได้คู่ธาตุไฟครับแสดงว่าเป็นช่วงที่เราจะบุกเบิกแก้ปัญหานะครับลุยนะครับจะพบทางสำเร็จ ต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ บวกกับหลังวันที่13กุมภาพันธ์ไปแล้วดาวอาทิตย์นะครับได้ตำแหน่งเป็นปักอยู่ในเรือนปัตตานิครับ หมายความว่า ช่วงเวลาหลัง13กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ย จะมีเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเยอะแยะมากมายต้องไปดูแลคนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้นะครับก็ดูแลได้แต่ก็ฝากว่าดูแลตัวเองด้วยหรืออย่าไปไฟกับใครนะครับยอมได้ก็ยอมอะไรแบบเนี้ยก็จะผ่านได้เน้นประนีประนอมอ่อนน้อมถ่อมตนจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนและยิ่งมีดาวพุธอีกเห็นไหมครับมาทำมุมถึงอีกก็แปลว่าอะไรต้องพูดจาเจรจาติดต่อสื่อสารเรียกว่าเจรจาพาร่ำรวยนั่นเองนะครับตรงนี้ ทีนี้เราก็มาดูการเงินกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าการเงินคือดาวพุธครับดาวพุธเนี่ยโอ้โหช่วงที่ผ่านมาก็มีเดินยึกยักเดินถอยหลังแต่ตอนนี้กลับมาเดินหน้าแล้วนะครับแล้วก็วันที่5กุมภาพันธ์ครับ ดาวพุธเดินหน้าย้ายเข้าสู่เรือนอริครับแต่สังเกตดีๆนะครับอริ คือดาวเสาร์ครับพุธกับเสาร์เป็นคู่สมพล นั่นหมายความว่าเรามีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ นะครับเพราะสมพลแปลว่ามากแปลว่าเยอะแต่จะได้มาจากการพลิกแพลงแก้ปัญหาเรียกว่าแก้ปัญหาเป็นเห็นทางรวยครับใช้คำพูดในการแก้ปัญหาเยอะๆนะครับต้องไปจัดการอะไรบางอย่างก่อนแล้วถึงจะดีนะครับเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่าต้องทำแบบนี้นะครับอย่าไปกลัวว่าเฮ้ยเงินจะไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่นะครับตรงนี้และเสร็จแล้ววันที่22กุมภาพันธ์ครับ ดาวพุธได้สีน้ำเงินเห็นไหมครับก็จะย้ายเล็งลัคนาได้เทวีโชคอีกโอ้โหเรียกว่า เงินจะเข้ารัวๆมากขึ้นไปอีกเห็นไหมครับก็จะมาง่าย เขาเรียกว่าทำน้อยได้มากก็ได้อะช่วง22กุมภาพันธ์ไปแล้วแล้วเห็นไหมครับว่าดาวพุธไปอยู่กับดาวอาทิตย์ตัวเรา เพราะดาวเรามาตั้งแต่วันที่13 22มาเจอกันอีกแปลว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เราจะเป็นนักคิดนักบริหารนักจัดการทำให้เราได้เงินได้ทองอย่างรวดเร็ว ดาวพุธไปอยู่ในเรือนปัตตานีแปลว่าอะไรได้จากแฟนได้จากคนรักคู่ครองหุ้นส่วน หรือได้จากลูกค้าเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายเงินจะเข้ารัวๆเลยนะครับตรงนี้โอ้โหเรียกว่าจะดีมากๆก็แปลว่าอะไร ต้นเดือน ยอมบู๊ยอมสู้ยอมเหนื่อยหน่อยนะครับพลิกแพงหน่อยก็จะได้เงินมานะครับแต่พอ22ไปแล้วโอ้โหมาง่ายมาเยอะผู้หญิงจะมีส่วนช่วยให้ได้เงินก็เรียกว่านารีอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นไปทำงานไปเจรจาไปดีลไปติดต่อเนี่ยมีผู้หญิงเป็นสื่อกลางนะครับก็จะดีนะครับทำให้เราได้เงินทองไวขึ้นประสบผลสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ มาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างโชคลาภก็ชัดเจนก็ดาวพุธเหมือนกันเจ้าเรือนลาภะครับ ไปลอยอยู่ในเรือนอริเนี่ยเห็นไหมช่วง5กุมภาไปแล้วแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยคู่สมพลเนี่ยก็แปลว่า ถูกได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่จะต้องกลับด้วยถ้าจะซื้อเช่น74ก็จะ47 65ก็56อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะไม่ได้ออกตรงๆอันนี้สำหรับคนมีดวงนะถ้าใครไม่มีดวงเนี่ยซื้อแล้วไม่ค่อยถูกในช่วงที่ผ่านมานะแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นงดไปก่อนค่อยไปเสี่ยงโชคทีวันที่22กุมภาพันธ์ไปแล้วแล้วซื้อกับผู้หญิงเพราะนารีอุปถัมภ์ หรือซื้อกับแฟนให้แฟนบอกเลขแล้วไปซื้ออย่างเงี้ยก็จะถูกหรือจับแขนแฟนไปซื้อได้เลยหรือไปซื้อกับเพศตรงข้ามถ้าในกรณีที่เราเป็นคนโสดครับ เช่นเราเป็นผู้ชายก็ซื้อกับผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงก็ซื้อกับผู้ชายอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่เทวีโชคก็แปลว่าจะมีเงินมาง่ายและมาเยอะครับ และเจรจาสื่อสารแบบผู้หญิงด้วยนะ คือเทวีก็คืออะไรอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่พูดจากระโชกโฮกห้า บอกว่าเจรจาพารวยก็ไปพูดแรงๆแล้วจะได้ตังค์ไม่ใช่นะพูดเป็นเทวีโชคแปลว่าพูดแบบน่ารักอ่อนหวานยิ้มแย้มแจ่มใสครับแล้วเงินจะเข้ารัวๆเลยนะครับตรงนี้ก็ ฝากไปด้วยนะครับ ในเรื่อง การงานครับ ดาวการงานก็คือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์เนี่ย นะครับบอกเลยว่าเล็งลัคนาเราอยู่ครับ แปลว่ามีงานเข้ามาเยอะมีงานเข้ามามาก นะครับตรงนี้แต่ก็มีเกณฑ์เขาบอกไว้ว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่อนร้อนนิรันดร์แบบก็เป็นงานแก้ปัญหาอีกแล้วก็ดาวมันไปตกอยู่ในเรือนอริและพอหลังวันที่18ครับดาวการงานได้ตำแหน่งมหาอุดเลยนะครับ ร่วมกับดาวพฤหัสคู่ทรัพย์คู่โชค แสดงว่าถ้าเราไปทำงานไกลๆหน่อยใครทำงานที่ติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอะไรพวกนี้จะดีครับ จะส่งผลสำเร็จหรือไปทำงานอะไรที่มันไม่ค่อยตรง กับที่เราเคยทำ แปลว่าเดือนกุมภาพันธ์ไปทำอะไรที่มันแปลกๆแหวกแนวหน่อยเนี่ยจะเป็นการดีครับ แล้วก็ยังดีไม่พอนะครับดาวอังคารครับ ที่เรียกว่าเดินวิปริตถอยหลังมาหลายเดือนเนี่ยวันที่9กุมภาพันธ์ไปแล้วครับ จะกลับมาเดินหน้าเต็มกำลังเต็มคาราเบลและได้ราชาโชคด้วย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์ด้วยเห็นไหมมันจะได้ดีในเรื่องของการงาน บอกไว้เลยเพราะนั้นดูแล้วดาวการงานเนี่ยมีมุมที่จะได้งานใหญ่ครับเพราะเป็นมหาอุดเนี่ย ปังมากอะไรอย่างเงี้ยและเน้นออนไลน์เยอะๆก็ยิ่งดี หรืองานที่เกี่ยวข้องกับพันธุคืออะไรบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษครับแต่ก็ให้รู้ไว้แหละว่าดาวอังคารเข้าเรือนการงานถ้าขยันจะมีโชคถ้าขยันจะมีงานมีงานก็มีเงินครับทำอย่างนี้ได้เลยนะครับลุยเลย ในเรื่องของครอบครัวอันเนี้ย9เลย9กุมภาพันธ์ไปแล้วครับเจ้าเรือนพันธุ ดาวอังคารครับชัดเจนเลยนะครับเดินหน้าเต็มกำลังไง ก็แปลว่า เลขบ้านเลขรถมีเกณฑ์ออกก็ได้ไงก็พันธุได้ราชาโชคพันธุจะมีโชคอ่ะ เลขบ้านเลขรถแล้วถามว่า รถคันไหนถ้ามีหลายคันหรือมีบ้านหลายหลังก็ดาวอังคารก็ต้องเป็นบ้านที่บูบูสู้ๆลุยๆอ่ะรถที่มันเป็นรถลุยๆอ่ะรถอะไรรถกระบะ รถ จักรยานยนต์อะไรที่มันไม่ใช่รถเก๋งสมมติมีรถเก๋งรถกระบะก็เล่นรถกระบะเลยหรือมีรถเก๋งหลายคันก็รถที่มันออกแนวสปอร์ตสปอร์ตซิ่งๆหน่อยแรงๆหน่อยนี่ได้เลยนะหรือบ้านไหนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะๆเนี่ยคือเลขนั้นแหละจะออกนะครับตรงนี้ หรือจะมีข่าวดีกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวก็ได้หมดหรือจะได้บ้านได้รถ ได้หมดครับจังหวะนี้ดาวมาดีแล้วนะครับรู้ไว้เลยแล้วเรื่องครอบครัวบอกว่า9กุมภาพันธ์มีแต่ข่าวดีเลยครับโอ้โหผ่านเลย ในเรื่องความรักครับ ความรักเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่า เป็นจังหวะนะครับที่ ดวงดาวมีดาวศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์เพราะนั้นเรื่องความรักในเดือนนี้ อาจจะเป็นวาเลนไทน์ที่ไม่ใช่จังหวะของเราก็ไม่เป็นไรก็ให้ประคับประคองดูแลกันไปนะครับมันจะไปดีหลัง22กุมภาไปแล้วที่จะมีดาวพุธเห็นไหมครับมาโคจรอยู่ในเรือนคนรักพูดจาเจรจาอะไรต่อกันก็จะเป็นการดีนะครับตรงนี้ แล้วก็ลูกบริวารครับ ก็ดาวพฤหัสไปลอยอยู่ในเรือนมรณะแต่ว่ามีดาวศุกร์มาร่วมด้วยเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคก็แสดงว่ามีจุดจังหวะอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราอย่าไปอยู่กับเขานานเนี่ยพูดกันนานต้องพูดแล้วก็แยกย้ายไปทำงานก็จะเป็นการดีนะครับหรือไปสัมพันธ์กับดาวการงานก็แปลว่า บริวารลูกน้องจะ ทำงานให้เราได้มากขึ้นแต่ต้องไปทำไกลๆหน่อยเพราะอยู่เรือนมรณะอย่าไปทำใกล้ๆแอเรียที่ทำงานให้ไปไกลๆก็จะยิ่งดีหรือแอสไซน์งานอะไรใหม่ๆเขาทำเขาก็จะประสบความสำเร็จได้ ลูกก็จะดีขึ้นขยันมั่น ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเรามากขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยเลยนะครับตรงนี้เอาละนะเพราะฉะนั้นก็สุดท้ายจะมีเลขมงคลนำโชคครับ49826ครับขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ YouTube มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับช่วยกดขอบคุณเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับตรงนี้เป็นรูปหัวใจครับเริ่มต้นที่40 บาทหรือจะ100 บาทหรือจะ200 บาทก็ยิ่งดีหรือจะ 1,000 บาทครับแต่ซื้อและส่งมาได้เลยจะขอบคุณอย่างสูงครับและใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับไปฟังต่อให้จบเลยนะครับจะบอกว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรค่าครูเท่าไหร่ครับและภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @great เทวา65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @great เทวา65นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ